ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ ไอ เตานี่นะครับ ผม ผมใส่ไม้เต็มแล้วนะครับ แล้วก็ผมที่เผามื้ออื่นเช้านะครับ แต่ว่ามื้อนี้นะครับ มื้อนี้ เตานี้ ผมจะมา ปรับแต่งนะครับ เพราะว่า ผมจะลองเบิ่งนะครับถ้ามันเสียหายจังไดก็บ่เป็นหยังนะครับเพราะว่าเดี๋ยวผมมีเครื่องมือนะครับเดี๋ยวผมก็ เชื่อม เชื่อมต่อได้นะครับ ผมจะตัด จะเหลือไว้ให้ประมาณ เหลือประมาณสองนิ้วนะครับ ผมจะตัดออก หนึ่งสองสาม สามนิ้ว บ่ถึงครึ่งหรอกครับ นะครับเนี่ย เพราะว่าช่วงนี้ผมว่ามันมันบ่มีประโยชน์นะครับกับตะแกรงนะครับ ตะแกรงตัวนี้นะครับ มันมันบ่ได้ใส่นะครับผมว่า เพราะว่าเดี๋ยวผมเผาต่อไปมันก็สิมี เหตุผลที่ดีขึ้นก็คือว่า ถ้าเฮาใส่เตาอันนี้เฮาสิบ่ได้ไล่แก๊สนะครับ ให้ใส่ให้ใส่เตาพลังงานสะอาดที่ว่าผมประดิษฐ์ขึ้นมาน่ะไล่แก๊สโดยอัตโนมัติเลยนะครับ เพราะว่าไฟถ้าไฟมันจะพุ่ง พุ่งถึงช่วงนี้ตลอดนะครับ ตอนที่ผมเผานะครับ ไฟมันพุ่งถึงช่วงนี้นะครับ เนี่ยมันยาวนะครับ แล้วที่นี่ ถ้าเกิดเราตัดตัวนี้ไฟมันอาจจะพุ่งถึง ช่วงกลางนะครับมันก็สิพอดีนะครับบ่ถึงกับให้มันสุดก็ได้นะครับ ให้มันถึงช่วงกลางนะครับ เดี๋ยวผมสิตั้งกล้อง ให้มันชัดเจนนะครับ นะครับ แบบนี้นะครับ ผมจะตัด ครับ ให้เหลือไว้สองนิ้วนะครับตะแกรงบ่ใส่ นะครับเดี๋ยวผมทบทวนใหม่ก็คือว่า ทุกมื้อนี่ที่ว่าผมเผาไปเมื่อวานนี่นะครับผมผมได้ข้อมูลก็คือว่า ไฟมันแล่นถึงช่วงช่วงนี้นะครับช่วงหู้ เปลวไฟมันมันช่วงถึงถึงถึงช่วงสีม่วงๆเนี่ยครับเห็นบ่ห้อยด่างๆดำๆนี่เป็นห้อยไฟนะครับเนี่ยความร้อนนะครับเห็นบ่ครับนี่ นะครับไฟไฟสิพุ่งถึงช่วงนี้นะครับ แล้วที่นี่ถ้าเฮาตัด ยกเตาขึ้น นะครับมันอาจสิถึงกลางนะครับ นะครับเพราะว่าช่วงนี้มันมันอาจสิ บ่ได้ใส่งานนะครับผมสิตัดออกครับ ถ้าเกิดจังไดถ้าเกิดผิดพลาดอย่างไรผมก็เอามาต่อคือเก่านะครับเพราะว่าผมมีเครื่องมือนะครับแต่สำหรับ เผามืออื่นที่ว่าจด สถิติเบิ่งว่ามันคายแก๊สจักชั่วโมงนี่ก็ ผมก็ใส่วิธีนี้อีกนะครับแล้วก็ พอตัดแล้ว นะครับ ผมก็สิมาจดสถิติอันนี้อีกเทื่อนึงนะครับ เดี๋ยวผมสิลงมือตัดนะครับตัดแล้วแล้วผมก็สิ มาเฮ็ดคลิปต่อนะครับ ครับเพื่อนๆ ก็ตัดเรียบร้อยแล้วนะครับนี่ นะครับ ผมจะเหลือไว้สองนิ้วนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับถ้ามันสั่นนี่มันก็ เปลวไฟมันก็สิได้พุ่งขึ้นฮอดประมาณกลางนะครับมันก็สิได้ฮ้อนขึ้นนะครับผมคิดว่านะครับ เพราะว่ามันค่าอันนี้อยู่นะครับแล้วก็ ตะแกรงนี่ผมก็บ่ได้ใส่แล้วนะครับ นะครับลองเบิ่งนะครับถ้าเสียหายอย่างใดผมก็มาต่อได้นะครับเพราะว่าผมก็มีเครื่องเชื่อม นะครับ เอฟ ซี ถามมาดูๆบ่อยๆนะครับ ว่ามันมีความหนาเท่าใดมันหนาเลยครับนี่ผมก็อ่านมิล นะครับนี่ หนึ่ง สองสามสี่ห้าแม่นบ่ครับ ห้ามิลบ่ครับนะครับ ครับนี่อันนี้เลขหนึ่งอ่ะนี่นะครับหนาอยู่ครับ จักกล้องชัดบ่ชัดนะครับ ท่อประปานะครับผมยอมรับอยู่ครับเพื่อนๆเบิ่งดูผมใส่มา หลายรอบแล้วเด้ครับนี่ นะครับ ผมถึงแนะนำของดีไงครับว่า เวลาเพื่อนๆสิเลือกท่อแกนกลางนะผมเน้นย้ำว่าให้ใส่ท่อประปานะครับ เบิ่งดูเฮ็ดพอใดมันก็บ่แตกบ่หยังบ่บ่หดโตบ่อิหยังนะครับ เทื่อเดียวนะครับ ครับโอเคนะครับ มันอาจสิดีขึ้น สำหรับ และอันนี้นะครับผมก็สิ จับเวลาให้เบิ่งนะครับถ้ามันดีเฮาก็ เอาแบบนี้นะครับ เฮาก็สิได้ประหยัดท่ออีกบ่ต้องใส่ยาวฮอดเมตรหนึ่งนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ผมมาตัดท่อออกแล้วก็สิ บรรจุไม้ใส่เตาแล้วก็สิเผาทำสถิติเบิ่งว่ามันสิดีกว่าอันเดิมบ่นะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอกราบสวัสดี เพื่อนๆไปก่อนนะครับอยู่ดีมีแห้งสุขสุขคนนะครับ สวัสดีครับ